ขอเชิญท่านร่วมฟังการเรียนพระไตรปิฎกโดยสมณะเพาะพุทธ จนฺทเสฏฺโฐ หรือท่านจันทร์เรื่อง กงล้อสู่ความเจริญแสดงธรรมที่พุทธสถานสันติอโศกกรุงเทพมหานคร เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม 2548 ค่ะ
ขอนอบน้อมบูชาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอคารวะแด่พระธรรมซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่นำพาประชาสัตว์ผู้ปฏิบัติตามไปสู่ความหลุดพ้นจากเพลิงทุกข์โดยแท้ ขอนมัสการแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วรวมทั้งผู้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกจึงจะดี พุทโธธัมโมสังโฆ ขอความสุขสวัสดีจงมาเกิดมีแก่ญาติในทางจิตมิตรในทางธรรมทุกชีวิต วันนี้เรามีกจิตใจอย่างแรงกล้า ที่จะนำพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งปรากฏไว้ในพระไตรปิฎก มาเป็นอาหารใจให้กับท่านทั้งหลายสืบต่อไป โดยขอเรียนบอกกับท่านทั้งหลายว่า พระไตรปิฎกนั้นเป็น หลักฐานหลักธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันมีคุณค่าควรแก่การสักการะเคารพเป็นอย่างยิ่ง ประเด็นที่ต้องการจะฝากโยมไปสู่การเรียนรู้ก็คือพระไตรปิฎกเล่มที่ 21 ข้อที่ 31 สุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายจตุกนิบาต คำว่าจตุกนิบาตนี้โยมพอจะทราบไหมว่า เป็นหมวดที่หมวดอะไร จตุกะก็คือหมวด 4 หมวดธรรมที่มีอยู่4ข้อ อันเป็นข้อปฏิบัติ ที่ควรแก่การนำไปสู่ ปฏิบัติ หลุดพ้นจากพระนิพพาน เราเรียกว่า จักรสี่ รู้จักคำว่าจักรสี่ไหม หรือเรารู้จักแต่จักรเย็บผ้า ปกติรู้จักแต่จักรเย็บผ้า ไม่ได้รู้จัก จักรสี่ จักร มีสภาพเหมือนหนึ่งเป็นกงล้อ เข้าใจไหม เป็นกงล้อเคยได้ยินคำว่าธรรมจักรไหม เป็นวงกลม เป็นกงล้อแห่งธรรมนะ ที่จะหมุนไป อย่างเรารู้จัก ล้อรถยนต์นะ อันนี้ก็เป็น จักรชนิดหนึ่ง ที่พารถยนต์เคลื่อนไปข้างหน้า โดย ความเร็ว เราเรียกว่า เครื่องยนต์ เครื่องจักร จักรสี่หมายความว่าธรรมะที่เราประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย จักนำพาชีวิตของเราไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เหมือนหนึ่งมีล้ออย่างดีที่นำพาเราก้าวไปข้างหน้า มีอะไรบ้าง ลองฟังนะโยมนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย จักรสี่ประการนี้เป็นเหตุให้เทวดาและมนุษย์ ผู้ประกอบแล้วเป็นไปได้ และถึงความเป็นใหญ่ ความไพบูลย์ในโภคะทั้งหลายต่อการไม่นานนัก ถ้าโยมอยากจะศึกษาพระไตรปิฎกอย่างได้ผลเนี่ยกรุณาตามทุกคำเลยนะโยมนะ จึงจะไม่พลาดไม่หลุด พระผู้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย จักรสี่ประการนี้เป็นเหตุให้เทวดาและมนุษย์ผู้ประกอบแล้วเป็นไปได้ หมายความว่า จักร หรือสมบัติ สี่ประการเหล่านี้ ถ้าเทวดาก็ตามหรือมนุษย์ก็ตามมาเนี่ยประกอบแล้ว มีความหมายว่า นำตนเองเข้าไปประกอบไปเกี่ยวข้อง ไปประพฤติปฏิบัติไปศึกษาเรียนรู้ คำว่าประกอบแล้วหมายความว่า ต้องปฏิบัติจนได้ผลแล้ว จึงมีคำว่าแล้วต่อท้าย มันเป็น past tense นะ เป็น past tense หมายความว่าจะต้องปฏิบัติจนได้ผลแล้ว จึงจะได้ชื่อว่า ฟังนะ จึงจะถึงความเป็นใหญ่ ถึงความไพบูลย์ในโภคะทั้งหลายต่อการไม่นานนัก คำว่าโภคะทั้งหลายนี่หมายความว่า ทรัพย์สินสมบัติ ความมั่งคั่ง ทางโลกซึ่งเป็นสิ่งที่คนโดยส่วนใหญ่เนี่ยพากันปรารถนา พากันต้องการ ถามว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยโยมส่วนใหญ่ต้องการอะไร โยมต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยนะ กันใช่หรือไม่จริงๆคนส่วนใหญ่ต้องการเช่นนี้ในมิติตื้นๆพื้นฐานของคนโดยทั่วไปก็ต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย และคิดว่าการที่เรามีความมั่งคั่งร่ำรวยมีทรัพย์สินสมบัติมีเงินทองเยอะ เป็นความมั่นคงของชีวิต พระพุทธเจ้าเองก็เข้าใจความปรารถนาความต้องการของคนโดยมาก พระพุทธเจ้าจึงสั่งสอนว่าเธอปฏิบัติแบบนี้สิ แล้วเธอจะถึงซึ่งสิ่งที่เธอต้องการเธอปรารถนา ความมั่งคั่ง ความเป็นใหญ่ความไพบูลย์ในโภคะทั้งหลายต่อการไม่นานนัก ไม่นานเลย นั่นคืออะไร โยม เอาอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าโยมจะทำการค้าสักอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย สิ่งที่โยมจะต้องเลือก ให้เหมาะสมในการทำการค้านั้นๆคืออะไร สิ่งที่โยมจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับการทำการค้านั้นคืออะไร สมมุติว่าโยมนั่งอยู่ตรงนี้และโยมอยากจะขายของอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่ง สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ คนไม่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาพบเห็นเพราะอยู่ในที่ลึก ถามว่าสถานที่แห่งนี้เหมาะสมกับการทำการค้าไหม ไม่เหมาะสม เพราะคนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสประสบพบเห็น ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเพื่อให้เกิดประโยชน์ ในการทำกิจใดๆก็แล้วแต่ มีการทำการค้ามีการปฏิบัติธรรม มีการประกอบกิจทางโลกก็ตามทางธรรมก็ตามนะ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงประการแรกก็คือ สถานที่ หรือประเทศ อันเหมาะสม ขอโยมนึกถึงไปทั้งทางโลกและทางธรรมพร้อมกันไปด้วยนะ อาตมายกตัวอย่างทางโลกให้โยมฟังนะเพียงเพราะต้องการจะให้ญาติโยมเนี่ยเกิด ภาพในใจชัดเจนอันจะเทียบเคียงเข้าสู่ทางธรรมได้อย่างชัดเจน โยมจะทำการค้าถ้าโยมเลือกทำเลไม่ดีนะ ก็ไม่มีทางที่การค้าของโยมจะเจริญรุ่งเรืองไปได้ ต้องเลือกทำเลที่ดีพอสมควร ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าโยมต้องการจะประพฤติปฏิบัติธรรม หรือต้องการที่จะปฏิบัติตนอยู่ในกรอบอยู่ในศีลธรรมที่ดีนะ โยมก็ยังเลือกประเทศไม่เหมาะสม เลือกที่พักอาศัยไม่เหมาะสม เลือก สถานที่อันตนเองควรพำนัก ไม่เหมาะสม เพราะอยู่ในประเทศอันไม่สมควร ไม่อื่นไกลหรอกโยม โยมอยากจะปฏิบัติตัวเองเพื่อความเป็นผู้มักน้อยสันโดษ หรือผู้ที่ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ แต่โยมเลือกไปอยู่เอสกิโม ซึ่งต้องล่ามสัตว์หิมะ สัตว์เมืองหนาวบริโภค ครั้นจะไปกินพืชผักผลไม้เนี่ยให้สดชื่นเนี่ยก็เป็นไปได้ยากเพราะว่า ประเทศมันไม่สมควร จริงไหม การที่คนเราเกิดมาอยู่ในประเทศอันสมควรเนี่ยนะ ถือว่าเป็นบุญของคนคนนั้นอยู่พอสมควรนะ อย่างโยมเองเนี่ยเป็นแอร์ถูกต้องไหม และโยมก็ต้องเดินทางระหว่างประเทศไทยของเราอะไปสู่ประเทศนั้นๆที่โยม ต้องทำงานเกี่ยวข้องด้วย โยมพบเลยทีเดียวว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศอื่น เหมือนหนึ่งว่าเขาจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เมืองไทยไม่มี แต่เราก็พบว่าจริงๆแล้วในเมืองไทยของเราเนี่ยมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต่างประเทศไม่มี พอจะเข้าใจไหมโยม แล้วเราเองเราเกิดในเมืองไทยเรามีความ รู้สึกอบอุ่นเคยชินกับความเป็นไทย เรามีความสะดวกเรามีความคล่องตัวเนี่ยในฐานะที่เราเกิดเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าประเทศไทยคือประเทศอันสมควรของคุณ เข้าใจไหม โยมอาจจะไปประเทศอื่นและโยมมีความรู้สึกชื่นชอบ ใช่เลยอะประเทศนี้เหมาะสมกับฉัน แต่พออยู่ไปนานๆแล้วเราพบเลยทีเดียวว่าเราไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นพลเมืองของประเทศนี้ ถึงแม้ว่าประเทศนั้นจะมีบางสิ่งบางอย่างหรือหลายสิ่งหลายอย่างดีกว่าประเทศไทยก็ตาม แต่มันไม่ใช่ความเคยชินของเราเพราะนั้น ประเทศนั้นก็เป็นประเทศที่ไม่เหมาะสมสำหรับเรา ดังนี้